ครับผม ครับ
เดี๋ยวข้า จะทำมีดอาคม มาให้เจ้า
อืม ครับผม
และอาจารย์เจ้า
ครับ
ใช้คนละเล่ม
อืมครับผม
ข้าจะใช้เหล็กน้ำพี เหล็กอย่างดี
ครับ
และปลุกเสกอย่างดี
อืม
พอตอนนี้ ไอ้พูดผี ที่เจ้าเคยฆ่าไป
ครับผม
มันตาม เจ้าตลอด
อ๋อใช่เหรอครับ
ดวงวิญญาณมันยังไม่ไปไหน
ครับผม
แต่เจ้ายังดี ที่มี ลูกประคำติดตัวใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลูกประคำของท่านอาจารย์ดำ แต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วเขาโดน
อืม
ฆ่าไป กราบสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับผม คิง NG นะครับ <coughs> ก็ตอนนี้ผมก็ได้แยก กับน้องแล้วนะน้องก็ได้รีบเดินทางกลับนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยก็ยังไม่กลับนะทุกคนก็ยังเข้ามาหาท่านอาจารย์มูเซอร์อยู่นะทุกคนผมว่าท่านอาจารย์เนี่ยก็ยังอยู่ในที่ตรงนี้นะทุกคนก็แกน่าจะมาเฝ้าดูไอ้หมอผีแหละแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเจอแกหรือเปล่าแต่ก็เดี๋ยวลองเดินดูเรื่อยๆก่อนนะทุกคนเผื่ออาจเจอแกนะครับ <coughs> แต่เมื่อกี้ ผมได้ฆ่าผีมันไปแล้วก็กับน้องชายเนี่ยก็ได้เผาไปแล้วนะทุกคนแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้หมอผีตัวนั้นเนี่ยตอนเนี้ยมันไปอยู่ไหนแล้วนะทุกคน ก็ยังโชคดีนะวันนี้มาสองคนเนี่ย โอ้โหได้จัดการผีมันไป ก็ถ้าผมว่าผมมาคนเดียวเนี่ยผมอาจจะเสร็จนะครับ <coughs> แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรารีบเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์กัน ก่อนดีกว่านะครับทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้เลย แต่วันเนี้ย ผมว่าไอ้หมอผีเนี่ยก็คงไม่กล้าเข้ามาแล้วนะทุกคนมันเห็นผมฆ่าผีมันเนี่ย ไปทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาดีกว่าเดี๋ยวเรารีบเดินทางเดินดูเผื่อเจอท่านอาจารย์อยู่แถวนี้นะครับไปกันครับทุกคน ไปกันครับทุกคน <coughs> ก็ตอนนี้ผมได้ออกจากบ้านร้างแห่งนั้นแล้วนะทุกคนก็ ดู คือออกมาจากจุดตรงนั้นเนี่ยคือ พวกลมพวกอะไรเนี่ยไม่มีเลยนะครับทุกคน คือหายเลย ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางไปหาท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่า นี่ทุกคนเจอแมงมุมไหม แมงมุมไหมเนี่ยมันกัดไหมอะทุกคนแต่ผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้นะ ผมกลัวมันกัดผม ไป <coughs> ก็ลม สภาพอากาศเนี่ยเปลี่ยนจาก ที่ผมอยู่ตรงนั้นเลยนะทุกคนตอนที่มันทำพิธีเนี่ยคือ <coughs> ลมเนี่ยแรงมากทุกคน ไม่รู้จะเจออาจารย์หรือเปล่าก็ผมก็พยายาม เดินไปหลายจุดแล้วนะที่ผมเคยพาท่านอาจารย์ทัวร์เนี่ยในวัดร้างเนี่ยก็ไม่เจอนะ ก็เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่ง ที่เคย นัดกันไว้ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า อืม ก็ทุกคนผมก็ไม่ได้มาทำคลิปหลายวันเลยนะครับก็ <coughs> ที่ผมหายไปเนี่ยผมก็ไปช่วยพ่อ ทำงานนะทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปเลยก็ที่แรกว่าจะเลิกแล้วแต่ก็ ห่วงทั้งอาจารย์มูเซอร์นะผมก็เลย กลับเข้ามาวันนี้ก็ว่างพอดีหยุดด้วยก็เลยเข้ามาหา แกบ้างนะทุกคนก็วันนี้ผมไม่ได้ซื้อของอะไรมาเลยเพราะงบผมไม่มีแต่ผมก็ซื้อขนมแล้วก็ หอบข้าวสารมาให้ท่านอาจารย์มูเซอร์ด้วย ก็ไหนๆก็เข้ามาก็เอามาเฮ้ยทุกคน ใครวะ เฮ้ย ทุกคนใครอะ เอามีดออกก่อน แต่การแต่งตัวเหมือนท่านอาจารย์ เฮ้ย มึงใครวะ กูถามมึงอะมึงได้ยินไหมเนี่ย เฮ้ยคุณคุณ ใช่อาจารย์มูเซอร์หรือเปล่านั่นน่ะ ใช่ไหมครับ
ข้านั่นแหละ
อ๋ออาจารย์มูเซอร์เหรอ
ใช่
โอ้โห อาจารย์มูเซอร์สวัสดีครับ
ข้าดีเจ้าไปไหน
อะไรนะครับท่านอาจารย์
เจ้าไปไหน
ผมมาหาท่านอาจารย์นี่แหละแต่ผมมากับน้องสองคน แต่เนี่ยน้องกลับไปแล้ว
เอา
โอ้ แล้วท่านอาจารย์มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ข้ามาดักไอ้ไอ้หมอผี
อ้าวหมอผีเมื่อกี้ผมก็เพิ่งเจอมาเองท่านอาจารย์
เอา
แต่เมื่อกี้มันทำพิธีมันบอกว่ามันจะฆ่าเราสองคน ผมก็เลย เอาจังหวะที่แบบ มันเนี่ยออกไปแล้วก็ทิ้งผีให้ที่มันให้เฝ้าเนี่ย ผมฆ่ามันไปแล้ว แต่ไอหมอผีไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนแล้วครับท่านอาจารย์
ใช่เหรอ
ใช่ ผมไม่รู้เหมือนกันผมตามหาไม่เจอแต่ผมมาสองคนไงแต่น้องชายผมมากลับไปแล้ว ตอนเนี้ยแล้วท่านอาจารย์มารอดักมันนานยังครับเนี่ย
นานแล้ว
อืม
ข้าดักมันข้าอยากจะฆ่ามัน
อืม แล้ว ท่านอาจารย์เจอมันหรือไหมไม่เจอ
ข้ายังไม่เจอมันเลย
อืมท่านอาจารย์เสียงแปลกๆนะท่านอาจารย์มูเซอร์ไปเนี่ยไม่สบายหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่
โอ้เสียงแห้งๆทุกคน อ๋อ แล้วนี่ท่านอาจารย์มูเซอร์จะไปไหนต่อครับเนี่ย
ครั้งแรกข้าจะมาดักมันนี่แหละ
ครับผม
ไหนๆ ข้าไม่เจอมัน ข้าก็จะไปหาอาจารย์ใหญ่แล้ว
อาจารย์ใหญ่
ใช่
อาจารย์โยคีเหรอครับ
ใช่
อ้าว
เจ้าไปกับข้าไหม
ไปไปผมก็มีเรื่องที่จะไปคุย กับ เขาเหมือนกันท่านอาจารย์
งั้นก็ดีเลยไป
เพราะเขาเคยให้ผมฝากไปดูคนคนหนึ่งอ่ะไปช่วยคนคนหนึ่ง ไป
ได้ได้ไป
เขาอยู่ตรงไหนอะครับท่านอาจารย์
เดี๋ยวข้าพาไปเอง
เฮ้ยทุกคน เฮ้ย วันนี้โหมีโอกาสดีนะได้เจอกับท่าน โยคีด้วยนะทุกคนเป็นอาจารย์ใหญ่ของท่านอาจารย์มูเซอร์นะ ไปทางไหนครับท่านอาจารย์ ลงทางนี้ลงได้ปะเนี่ยท่านอาจารย์ แล้วรองเท้าอาจารย์ไปไหนเนี่ย อย่าบอกว่าขาดหมดแล้วที่ผมซื้อให้
ขาดหมดแล้ว
อ๋อเดี๋ยว ผมซื้อให้อาจารย์ใหม่ดีกว่า <coughs> อ๋อวันนี้ได้เจออาจารย์โยคีด้วยทุกคน ผมก็มีเรื่องที่จะแบบจะคุยกับท่านอาจารย์โยคีด้วยนะทุกคนเรื่อง
เอาเรื่องอะไร
น้ำผึ้งนะทุกคนก็ที่ ผมเนี่ยเคยช่วยลุง แก่คนนั้นไว้นะแต่ก็ ไม่ได้เจอแกสักทีนะก็ผ่านมานานแล้วนะแต่เงินส่วนนั้นเนี่ยก็ยังอยู่ที่แม่ผมนะเพราะผมฝากไว้ในบัญชีแม่ผมนะ ผมก็ ไม่ได้เอามาใช้เลยนะทุกคน ก็วันนี้มีโอกาสได้มาเจอ ท่านโยคีก็เดี๋ยวเราคุยกันเลยดีกว่าว่าลุงแก่คนนั้นเนี่ยไปหายไปไหนแล้วนะไม่รู้ว่าแกเป็นตายร้ายดียังไงเราก็ไม่รู้นะท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
ก็ ไปแล้วก็เจอเองเลย แล้วเจ้าสบายดีป่ะเนี่ย
โอ้สบายดีครับผมไม่ได้เข้ามาหาอาจารย์หลายวันเลย
โอ้
แล้วท่านอาจารย์เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมครับ
พ่ออาจารย์สบายดีนะ
อืม โอ้โหผมก็ไม่ได้เข้ามาเลยก็วันนี้ผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรมาให้ท่านอาจารย์ด้วยก็ซื้อขนมมาให้เด็กๆอย่างเดียว แล้วก็เอาข้าวสารมาให้ท่านอาจารย์ <coughs> อืม โอ้วันนี้ท่านอาจารย์ก็กะจะมาดักเล่นไอ้หมอผีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้
ของมัน
แต่เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันยังจะกลับไปที่เดิมหรือเปล่าแต่ผีที่มันเอาออกมาเนี่ยผมฆ่าไปแล้ว ทุกคนดู พวกลมพวกอะไรนี่ต่างจากที่บ้านร้างแห่งนั้นเลยนะครับ ตรงนี้นี่ไม่มี พาผมมุดนี่จะเจอแตนไหมเนี่ยท่านอาจารย์ผมแพ้
โอ้อย่าไปกลัวมัน
ผมแพ้ด้วยไม่ใช่อะไรหรอก <coughs> อยู่ในป่าด้วย
ถ้าเจ้าเจออาจารย์ใหญ่เจ้าก็กราบไหว้เขาด้วยนะ
เฮ้ย โอ้ยผมกราบอยู่แล้วครับผมนับถือเขาด้วย เพราะเป็นอาจารย์ใหญ่ของท่านอาจารย์เฮ้ย
นั่นไง
ใช่ใช่เขาไหมอะ ทุกคน
ใช่
ใช่ เฮ้ยทุกคนใช่ด้วยนะ ก็ตอนนี้ก็มันเริ่มเย็นแล้วนะทุกคนก็
ไม่ใช่นะ
เฮ้ย
ข้าพาไปหาเขา
ใช่ใช่ใช่ไหมท่านอาจารย์มูเซอร์
ใช่
เขาจำผมได้หรือเปล่าไม่รู้ <coughs>
อาจารย์
เฮ้ย ใช่นะทุกคนผมจำได้ ท่านโยคีครับ สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ย ของจริงทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผม ต้องหาที่
เอามาเอามาเจ้าคิง
ได้ครับท่านอาจารย์ โหไม่ได้เจอ ท่านโยคีนานเลย ผมก็มีเรื่องที่จะ คุยกับท่านโยคีด้วย
กราบไหว้เอาด้วยเจ้าคิง
โอ้ ผมไม่นึกเลยว่าวันนี้ผมจะได้มาเจอท่านโยคีด้วย อืม
ว่าเป็นยังไงบ้างท่าน
สบายดี
สบายดี
อืม
แล้วเจ้าล่ะ
โอ้
ไอ้มูเซอร์
ข้า ข้าก็สบายดีครับ
แล้วไอ้โทนล่ะ
โทษ ข้าก็ไม่รู้
ท่านท่านโยคีจำผมได้ไหม
จำได้
ที่ท่านโยคีให้ผมไปช่วยคนแก่คนหนึ่งอะ เรื่องน้ำผึ้งอะ
อืมทำไมจำไม่ได้ล่ะ
อืม
ไอ้หนุ่มกูมีบุญวาสนา สวรรค์ส่งลงมา ไม่ข้าจะจำไม่ได้วะ
อืม พอวันนี้ผมก็มีโอกาสมาหาท่านอาจารย์มูเซอร์ก็ไม่นึกว่าจะได้มาเจอท่านด้วย โอ้เป็นบุญของผมมากเลย <coughs> ก็ผมมีเรื่องจะ ถามท่านโยคีด้วย ลุงแก่คนนั้นเขาหายไปไหนแล้วอะครับ ทุกคน เขาหายไปไหนอะ ผมขายน้ำผึ้งให้เขาหมดแล้วแต่คือผมไปหาเขาหลายรอบมากก็ผ่านมานานแล้วเนี่ยคือผมไม่เจอเขาสักทีเลย สรุปเขาเป็นใครกันแน่ครับลุงคนนั้นเนี่ยผมอยากรู้เลย
เจ้าอยากรู้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ข้าจะบอกให้ก็ได้
ครับ
มันเป็นลูกศิษย์ข้าเอง
ฮะ แล้ว ท่านให้ผม
ข้าให้มันแปลงกายไป เพื่อทดสอบจิตใจเจ้า
อ๋อเหรอ ผมก็นึกว่าคนแก่ทำไมผมถึงว่าแล้วทำไมถึงผมเข้าไปหาแกหลายรอบผมไม่เจอแกสักที แล้วเขาเป็นคนแก่หรือเขาแปลงกายมา
เป็นลูกศิษย์ข้า มันอยู่ข้างเองนั่นไง
อ๋อ ไหน ไหนอะ อาจารย์มูเซอร์เหรอ
ใช่ ทำไม
อืม แล้วเงินที่จากน้ำผึ้งอะครับท่านโยคี ตอนนี้ก็ยังอยู่กับแม่ผมอยู่เลยผมไม่กล้าใช้เลยเดี๋ยวผมกลัวโดนอะไร
อืม
แล้วผมต้องเอาไปให้ใครอะเอามาให้ท่านไหมอะ
อืม
แล้ว
เอาไปเถอะ
โอ้โหมันเยอะมากเลยนะครับท่าน น้ำผึ้งที่ ลุงคนนั้นเอามาให้ผมอ่ะผมขายให้แกอ่ะมีคนซื้อเยอะเลยก็เงินก็เยอะอยู่อะครับ
ถือว่าให้เจ้า
ผมไม่กล้าใช้เลยอ่ะถือว่า
ใช้ไปเถอะไอ้เจ้าหนุ่ม
ก็ผมก็เห็นลุงเขาบอกไงว่าเขาอ่ะ จะมา ซื้อที่แถวหมู่บ้านแถวอะไรเนี่ยให้มันอยู่ใกล้ๆชุมชนเนี่ยก็ผมก็เลยไม่กล้าใช้เพราะมันเป็นเงินเขาด้วย ผมก็หักของนิดหน่อยที่ผมแบบต้องออกไปซื้อขวดพวกอะไรเนี่ย ผมเลยไม่ใช้เลย
ข้าแค่อยากจะทดสอบเจ้า ว่าเจ้าจะช่วยหรือเปล่า
อืม ครับ
แต่เจ้าก็ช่วย
ครับผม อืม
อย่างนั้น ก็ถือว่า ให้เจ้าเอาไว้ใช้แล้วกัน
ขออ๋อครับผมขอบคุณครับ โอ้โห ผมก็ไม่กล้าใช้ไม่กล้าอะไรเลยผมก็ตามหาแกแต่ผมหาไม่เจอผมก็ท้อผมก็เลยไม่ได้หา ผมก็ภาวนาให้เจอท่านนี่แหละแต่คือไม่เจอสักทีก็มาวันนี้ก็ได้เจอท่านโยคีโหเป็นบุญมากเลย ก็เรื่องในใจก็ได้ถามแล้วก็โล่งไป ผมนึกว่าลุงแกเป็นอะไรแบบ เสียไปแล้วอะไรประมาณเนี้ยเพราะผมหาแกไม่เจอเลยผมไปที่เก่าสักสามสี่รอบผมไม่เจอแกไง พอวันนี้ได้เจอโหโหขอบคุณท่านอาจารย์มูเซอร์มากพาผมมา
ไม่เป็นไร
อืม
ข้าก็อยากจะทดทดสอบเจ้าเหมือนกัน
อืมครับ ท่านโยคีสบายดีไหมครับ
สบายดี
อืม
แข็งแรงกว่าอีก แข็งแรงกว่าลูกศิษย์ข้าแต่เจ้าอีก
อืมครับผม ผมก็ไม่ได้มาหาท่านอาจารย์มูเซอร์นานเลย
มานี่สิ
ผมก็เพิ่งมา เดี๋ยว
มีท่าน
เดี๋ยวทุกคนให้เขาสองคนคุยกันอะไรกันกันนะครับผมก็จะออกมาอยู่ห่างๆนะทุกคน
อืม เดี๋ยวข้า จะสอนวิชาเจ้าบางอย่าง
ทุกคน
ได้ แล้วเจ้าก็ไปสอนลูกศิษย์เจ้าละกัน
อ๋อ
แต่วิชานี้ พวกเจ้ารู้กันสองคนนะ
โอ้ครับผมได้
มันคือการทำมีดอาคม
อ๋อมีดอาคม ครับผม
สิ่งอันตรายไม่สามารถมา ทำลายพวกเจ้าได้
ทุกคน
ต่อให้ไม่ชักมีดออกมา เจ้า
ครับ
เดี๋ยวต้องสอนเป็นพิเศษ
อืมครับผม
เข้าใจไหมมูเซอร์
ใจท่าน
อืม โอ้โหวันนี้มาเจออาจารย์ใหญ่กับอาจารย์
แล้วเจ้าไปโดนใครทำร้ายมาล่ะ
เป็นบุญ
หมอผีนั้นจะท่าน ข้าตามหาตัวมันไม่เจอสักที
อืม ผมก็เพิ่งไปเจอมาเองครับ <coughs> ไอ้หมอผีตัวนั้นแต่ผมฆ่า ผีที่เลี้ยงมันเลี้ยงไว้อะไปแล้วแต่ตัวมันเนี่ยผมหาไม่เจอแล้ว
ข้าไม่รู้ว่าท่าน มันทำเจ้าถึงกับ ใจเจ้าไม่สงบเลยล่ะที่เห็นเจ้าถึงเปลี่ยนไปแบบนี้
ใช่ท่าน
ทุกคน
ข้าต้องไปตามความสว่างอีก
มา เดี๋ยวข้าจะสอน ก้มลงมา
เราก็ต้องเงียบๆไว้นะทุกคน
เจ้าชื่ออะไรนะ
ผมชื่อคิงครับผม
มูเซอร์
ไม่เอาท่าน
เจ้าคิงเนี่ยเป็นลูกศิษย์เจ้าใช่ไหม
ใช่
เจ้านี่ ตาดีจริงๆ ข้าว่าแล้ว เป็นลูกศิษย์เจ้าเก่งกาจขนาดนี้ เจ้าคิง
ครับ
มานี่
ครับผม ครับ
เดี๋ยวข้า จะทำมีดอาคม มาให้เจ้า
อืม ครับผม
และอาจารย์เจ้า
ครับ
ใช้คนละเล่ม
อืมครับผม
ข้าจะใช้เหล็กน้ำพี เหล็กอย่างดี
ครับ
และปลุกเสกอย่างดี
อืม
พอตอนนี้ ไอ้พูดผี ที่เจ้าเคยฆ่าไป
ครับผม
มันตาม เจ้าตลอด
อ๋อใช่เหรอครับ
ดวงวิญญาณมันยังไม่ไปไหน
ครับผม
แต่เจ้ายังดี ที่มี ลูกประคำติดตัวใช่ไหม
ใช่ครับเป็นลูกประคำของท่านอาจารย์ดำ แต่ตอนนี้เขาเสียไปแล้วเขาโดน
อืม
ฆ่าไป ก็เขาก็ให้ผมมาลูกสองลูก อ๋ออะไรก็กันได้ใช่ไหมครับ
กันได้
อืม
แต่สิ่งที่ข้าจะทำให้เจ้า ต่อจากนี้
ครับ
เป็นมีดอาคม ที่ไม่เคยมีมา จากไหนมาก่อน
อืมครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพูดผีปีศาจ หรือ สิ่งอัปมงคล
อืม
คุณไสยมนต์ดำ
ครับผม
ก็ไม่สามารถ จะทำอะไรเจ้าได้
อืมครับ
ขอแค่เจ้าแค่พกติดตัว
ครับผม
ถ้าเจ้าได้ชักมันออกมาแล้ว พูดผีที่อยู่ใกล้ๆเจ้า แหลกสลายดวงจิตดวงวิญญาณของมัน
อืม ดีเลยครับท่านโยคี
มีดนี้ ข้าจะทำไว้ให้เจ้า
ครับ
เจ้าอยากได้หรือไม่
โอ้ยอยากได้ถ้าเป็นท่านอาจารย์โยคีนี่ก็ต้องอยากได้ครับ ไปติดตัวไว้ด้วย
ไว้รอบหน้า ข้า ทำให้เจ้า
ครับผม ขอบคุณท่านโยคีมากๆเลยครับ แล้วเราจะได้เจอกันอีกใช่ไหมครับ
ได้อยู่แล้ว
อืมครับผม
เจ้าเป็นศิษย์ไอ้ มูเซอร์เหมือนเป็นศิษย์ข้า
ครับผม อืม
แล้วข้า จะทำให้เจ้า เก็บไว้ เอาไปใครก็ได้
อืม
เก้าเล่ม
เอาเล่น อืม ครับผม
พอเลขเก้าเนี่ย มันดี
อืมครับ
ก้าวแรกเนี่ยก้าวไป
ครับ
ก้าวที่สองเนี่ย ก้าวไปได้ไกลกว่าเดิม
อืม
ก้าวสามก็ก้าวไป ก้าวไปที่เจริญเจริญ
ครับ
แต่ก้าวผ่านพ้นต่อไปคือก้าวผ่านพ้นสิ่งอันตราย
อืม
และสิ่งที่ไม่ดี
ครับผม
และจะพาเจ้าไปสิ่งที่ดีๆ
ครับ อืมจะทำให้ผมก้าวเล่น
ใช่แล้ว
อืม
มา
ครับ
ข้า
ครับ
จะเป่าอาคมให้เจ้า
เอา
เป็นคาถาเผาผี
ครับ
เจ้าใช้คาถานี้ เวลาเจ้าฆ่าพวกหมอผีปีศาจ
ครับผม
ดวงวิญญาณมันจะแหลกสลายไป
ครับ
ก็สำหรับแค่นี้แหละ
ครับ
ข้าจะบอกเจ้า
ขอบคุณท่านโยคีมากๆเลยครับ ก็ ผมก็จะเดินทางกลับแล้วท่านโยคีก็ ไปไหนต่อไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวข้า จะไปท่องไผ่สักหน่อย
อืมครับผม แล้วท่านอาจารย์มูเซอร์จะไปกับท่านโยคีไหมหรือว่าไปกับผม ข้าก็ ข้าจะไปกับท่าน โอ้
เดี๋ยวข้าจะให้มูเซอร์ ช่วยทำมีด
โอ้ครับ ก็ถ้างั้นผมขอกราบลา ต่อ เลยนะครับ
อืม
อาจารย์มูเซอร์ผมเดินทางกลับก่อนนะครับ
อ่าเดินทางกลับดีๆ
ทุกคน ก็ เดี๋ยวผม จะเดินทางกลับแล้วนะ ก็ ท่านสองคนเนี่ยจะไปทำมีดต่อนะทุกคน ก็ทุกคน เขาได้หายไปแล้วนะ ผมลืมอีกอย่างหนึ่งเลยนะทุกคน ลืมเอาของให้ท่านอาจารย์มูเซอร์นะทุกคน โอ้โห ลืมเลยแต่ ก็โชคดีมากที่วันนี้ได้เจอกับท่านโยคีนะก็เราก็ได้รู้เหตุผลของลุง น้ำพึ่งแล้วนะทุกคน ก็เรียกกันก็จะได้จำได้นะลุงน้ำพึ่ง ก็เป็นลูกศิษย์ของท่านโยคีเนี่ยแปลงกายมาเป็นคนแก่เพื่อ ลองใจผมนะว่าจะช่วยเขาหรือเปล่า ก็เงินส่วนนั้นเนี่ยคือมันเยอะมากนะทุกคนก็หมื่นเกือบสองหมื่นเลยนะทุกคนก็ยังเก็บไว้ในบัญชีแม่ผมนะทุกคนเพราะผมไม่กล้าใช้เลย <coughs> เพราะมันไม่ใช่เงินผมอ่ะเพราะผมก็บอกลุงแกไว้แล้วว่า <coughs> ผมเนี่ยขายนะ ผมจะเอาเงินมาให้ลุงเพื่อเอาไว้ซื้อที่ซื้อบ้านอยู่นะทุกคนก็ <sighs> แต่ผลสุดท้ายก็ เป็นลูกศิษย์ของท่านโยคีนะ ก็เดี๋ยวเงินส่วนนั้นเนี่ยผมจะซื้อของมาให้ท่านอาจารย์มูเซอร์ดีกว่าทุกคน ผมก็ไม่กล้าใช้หรอก ก็อาจจะเอาไปทำบุญด้วยเขาคงไม่ว่าผมหรอกมั้งผมเอาไปทำบุญด้วย ก็เดี๋ยว เราค่อย ว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่วันนี้ ก็โชคดีมากที่ได้มาเจอท่านอาจารย์มูเซอร์แล้วก็มาเจอ ท่านโยคีนะก็ตอนนี้เขาได้กลับไปเนี่ยไปทำมีดนะ เก้าเล่มเพื่อจะเอามาให้ผมพกติดตัวด้วยเพราะตอนเนี้ยเขาบอกว่า <coughs> ผมเนี่ยไอ้พวกผีปีศาจที่ผมเคยฆ่าเนี่ย มันตามผมมาอยู่แต่โชคดีมากที่ผมมีลูกประคำของท่านอาจารย์ดำเนี่ยพกติดตัวไว้เนี่ย มันเลย ตามผมไปถึงบ้านไม่ได้นะทุกคน ก็โชคดีมาก ก็ แกบอกว่าเก้าเล่มเนี่ยก็เดี๋ยวให้ผมเก็บไว้ที่เหลือเนี่ย แล้วแต่ผมนะว่าอยากให้ใครก็ผมจะให้พ่อกับแม่ผมเก็บไว้ด้วย <coughs> นะทุกคน ก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ ก็คลิปนี้ ผมก็ อาจจะขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะว่าไอ้หมอผีตัวนั้นเนี่ยจะเอายังไงนะ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็สวัสดีครับ